ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ทุกคนไม่ใช่แล้ว เราซูมได้ นี่ใช้เมาส์ในการซูมนะคะ ซูมเมืองนะคะทุกคน
The Christmas tree's on fire.
สวัสดีทุกคนเลยวันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยนะคะเพราะว่าใน Brookhaven เนี่ยมันก็ได้มีการอัปเดตงงกันดิอัปเดตอะไรแต่ว่าอันเนี้ยเรานะคะต้องเข้าไปในเซิร์ฟ วี ไอ พี ว่าเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยยังทำไม่ได้นะคะเอาแหละเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเซิร์ฟ วี ไอ พี กันดีกว่านะว่ามันมีการอัปเดตอะไรที่พิเศษพิเศษเข้ามาใหม่หรือเปล่าเข้าไปเล่นในเซิร์ฟ วี ไอ พี ของ Brookhaven กันเลยค่ะตอนนี้นะเราอยู่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี ของ Brookhaven แล้วนะคะก็ทำการกดเล่นนะทุกคนนี่ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากเซิร์ฟธรรมดาอย่างเช่นตรงนี้นะคะนี่ที่มันเป็นปุ่มสีเทาๆนะคะถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเซิร์ฟ วี ไอ พี เนี่ยมีแน่นอนนะกับปุ่มนี้อ่ะพอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นปุ่มที่ควบคุมเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวมันก็จะมีการแบบว่าปรับเปลี่ยนเวลาเป็นกลางวันกลางคืนอะไรแบบเนี้ยได้ตามใจฉันเลยนะคะแล้วเราสามารถหยุดเวลาได้ด้วยนะคะตอนนี้เก้าโมงสี่นาทีใช่ปะพี่นิวกดหยุดเวลาแล้วเนี่ยมันก็ stop ไปที่เก้าโมงสี่นาทีนะคะเวลาไม่ขยับเลยแต่ว่ามันมีสิ่งนี้เพิ่มเข้ามานะทุกคนเอามาดูกันนะคะสิ่งที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยไม่ได้อยู่ในนี้นะทุกคนนะมาสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะทุกคนนะคือเรานะทำการกดบนแป้นคีย์บอร์ดนะคะหรือว่าถ้าเกิดเป็นในมือถือเนี่ยก็ลองพิมพ์คำนี้นะคะพิมพ์คำนี้เข้าไปนะคะไม่แน่ใจว่าอ่ามันจะสามารถใช้ได้ไหมนะคะลองพิมพ์คำนี้เข้าไปพิมพ์คำว่า shift แล้วก็บวกแล้วก็คำว่า P นะอ่ะลองดูนะคะอ๋อไม่ได้นะทุกคนนะถ้าเกิดพิมพ์ไม่ได้นะเหมือนกับว่าเราเนี่ยต้องทำการกดบนแป้นคีย์บอร์ดเท่านั้นนี่ค่ะเราต้องกดปุ่ม shift แล้วก็บวกปุ่ม P นะบนคีย์บอร์ดนะเดี๋ยวกดให้ดูนะฟึบอ่ะพอกดปุ๊บนะคือตอนนี้พี่นิวกดแล้วนะพอกดปุ๊บเนี่ยเครื่องมือด้านข้างอ่ะหรือว่า ยู ไอ อ่ะมันหายไปหมดเลยนะทุกคนแล้วมันมีความพิเศษยังไงอ้าวมาดูกันสิครับนี่ทุกคนเห็นไหมกล้องนะคะ กล้องมันแปลกๆไหมทุกคนนี่จะสังเกตว่ากล้องมันจะดูแบบ smooth smooth นะคะไม่เท่านั้นนะไป นี่ทุกคนโอ้โห ขึ้นไปได้แบบนี้เลยนะคะแล้วเราอะสามารถแบบว่าเอากล้องอะฉายไปตรงไหนก็ได้ของในแมป Brookhaven มันเรียกว่า free camera นะคะหรือว่าเป็นการที่เราอะจะสามารถสอดส่องในเมือง Brookhaven ได้แบบทั่วถึงเลยนะโดยการเหมือนฉายกล้องไปเลยแบบนี้อะตัวพี่นิวนะคะยืนอยู่ตรงบริเวณน้ำพุใช่ไหมแต่ว่าในขณะที่ตัวเรายืนอยู่ตรงเนี้ยเราก็สามารถฉายกล้องนะคะไปตรงไหนของในแมป Brookhaven ก็ได้สมมุติเราจะลงไปใต้นี้ใช่ไหมอะลงไปใต้น้ำใต้สระน้ำนะนี่เราก็ลงมาได้นะลงมาสอดส่องดูได้เลยนะคะแล้วก็เราสามารถเนี่ยอยากรู้ว่าในจุดไหนเนี่ยมันมีความลับซ่อนอยู่เราก็ทำการเอากล้องทะลุกำแพงไปเลยนะคะเห็นไหมกล้องคือมันทะลุได้หมดเลยอะตรงเนี้ย ฟึบเนี่ยทะลุเข้าไปนะคะเนี่ยทะลุยันแบบว่าใต้นะคะใต้แมป Brookhaven เลยนะทุกคนนะอันนี้เป็นป่องๆอะไรก็ไม่รู้เป็นฐานทัพลับใช่ไหมลองเข้าไปดูนะ ฟืบอ่าเห็นไหมแล้วก็จะเข้ามาสอดส่องในฐานทัพลับได้เลยนะคะโดยที่แบบว่าตัวเราอ่ะไม่ต้องเข้ามา ถ้าเกิดจะออกไปก็กดกล้องขึ้นนะคะแบบนี้อ่า มันเหมือนกับว่าเราสามารถทะลุทะลวงนะคะดูอะไรได้หมดเลยนะสมมุตินะคะพี่นิวอ่ะจะดูว่าใต้โรงแรมเนี่ยหรือว่าใต้โมเตลเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะเราก็ใช้กล้องนะทะลุเข้าไปใต้นี้เลยนะฟืบนะฟืบพอทะลุเข้ามาเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะทุกคนอันนี้อะไรอ่ะเฮ้ย มันแปลกๆนะเนี่ยเฮ้ยมันคืออะไรซ่อนอยู่ใต้แมพ Brookhaven เข้าไปได้ไหมเข้าไปดูกันฟาบเฮ้ยอะไรอ่ะ ทุกคน มันคืออะไร เฮ้ยเครื่องบินเหรอเฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเครื่องบินนะคะมันซ่อนอยู่ใต้แมพเหรอเฮ้ยเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้ my god มากเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยจะบอกว่าอัศจรรย์มากเลยทุกคนเพิ่งรู้ว่าเครื่องบินน่ะผู้สร้างแมพอ่ะเขานะคะเอาไว้ใต้แมพนะคะแบบนี้มาส่องกันต่อนะคะว่าใต้แมพ Brookhaven เนี่ยมีอะไรอีกหรือเปล่านะคะซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าชอบมากเลยอันนี้อะไรใต้สระน้ำเหรอเข้าไปดิฟืบตรงนี้นะคะเหมือนกับว่าเป็นข้างใต้อะไรเนี่ยเดี๋ยวขอขึ้นไปหน่อยนะอ๋อเป็นใต้สระน้ำมาทุกคนนะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่นี่พอเราแบบว่าอยู่ตรงใต้สไลเดอร์ใช่ไหมแล้วคราวนี้เราก็เข้าไปตรงใต้สไลเดอร์ฟืบนะคะมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นห้องลับนะคะซึ่งห้องลับตรงนี้เราก็มาได้นะคะแต่ว่ามันต้องไปทะลุตรงโรงพยาบาลหรือเปล่าโอเคเลยทุกคนจะบอกว่าแจ่มเลย very good นะคะเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเรามาสำรวจใต้ map นะคะจะเห็นทะลุปุโป่งหมดเลยอะอันนี้คือห้องอะไรเข้าไปดูซิฟึบตรงนี้นะคะเราก็จะมาทะลุตรงสถานีรถไฟ นี่ทุกคนงงไหมเนี่ยเออพี่นิวก็งงเหมือนกันนี่ถ้าเกิดเรามาไอ้ตรงป่องๆตรงนี้นะแต่อยากรู้ว่าด้านบนมันคืออะไรขึ้นไปดูกันฟืบอ่ะมันก็เหมือนกับว่าอยู่ใต้ดินนั่นแหละนี่ไงอยู่ใต้ดินนะฟึบเนี่ยทุกคนแจ่มมากเลยอะเราสามารถทะลุเข้ามาดูสถานีรถไฟได้เลยนะมันคือสถานีอะไรตรงนี้ Black Hawk Station นะคะก็น่าใช่แหละเพราะว่ามันอยู่นี่ไงนี่นี่ตรงนี้เนี่ยทุกคนเห็นปะอ่าโอเคเลยจะบอกว่าแจ่มมากทุกคนถ้าเกิดเราอยากยกเลิกนะคะเราก็ทำการกดแป้นชิปแล้วก็บวกตัว P นะเหมือนเดิมนะนี่มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเรานะคะลองไปแบบว่าไปสร้างบ้านดูนะคะสมมุติว่าสร้างบ้านนี้ละกันนะเป็นบ้านหลังใหม่สดๆซิงๆเลยนะคะนี่เป็นบ้านไร่ง่ายๆเลยนะถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าตู้เซฟอะในบ้านหลังเนี้ยมันซ่อนอยู่ตรงไหนโดยที่เราแบบว่าไม่ต้องหาให้เมื่อยอะเราก็ทำการกดชิปบวกตัว P เหมือนเดิมนะคะเป็นการแบบว่า free camera นะคะนี่มันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะแล้วเราก็ไปส่องดูนะคะสมมุติเราอยากรู้ว่าตู้เซฟมันอยู่ไหนอยู่ใต้ดินตรงไหนอะไรยังไงนะคะนี่เราก็แบบว่าทะลุไปดูได้เลยนะทุกคนนะอย่างอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าตู้เซฟเนี่ยมันอยู่ใต้แทงน้ำเราก็ลองลงเข้าไปไหมฟึบอ่าลองลงมานะคะอ้าวลงมาแล้วอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงลงไปอีกปะอ่าลงไปอีกนะคะลงไปอีกชั้นหนึ่งนี่จะเจอตู้เซฟอยู่ใต้ดินแบบนี้นะคะ ทำให้เราเห็นเลยว่ามันมีตู้เซฟอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะเข้าไปสอดส่องนะคะรอบๆ map Brookhaven ดีกว่า เพราะว่าไหนๆเนี่ยเราก็มี Free Camera แล้วนะ เดี๋ยวจะพาทะลุเข้าไปตรงนี้นะ ที่มันเหมือนเป็นถ้ำหรือเป็นอุโมงค์อะที่แบบว่าเราไม่สามารถแบบเข้าไปได้ใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวลองพาส่องเข้าไปนะ พาทะลุเข้าไปเลยฟึบนะคะ พอทะลุมาปุ๊บทุกคนไม่มีอะไรนะคะ มันเป็นการแบบว่าสิ้นสุดนะคะ สิ้นสุด map Brookhaven พอเรามาตรงเนี้ยมันก็ไม่มีอะไรแล้ว จะบอกว่าตรงนี้นะคือจุดสิ้นสุดของ map Brookhaven เลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆ แล้วเราก็สามารถเข้าไปในธนาคารนะคะนี่เข้าไปดูในตู้เซฟธนาคารแบบที่ไม่ต้องใช้ระเบิดนะคะฟาบนะอุ้ยเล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 ยเนี่ยพอเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าในเนี้ยมีถุงเงินแค่ถุงเดียวนะคะ ทุกคน ต่อไปนะเดี๋ยวเราลองทดสอบกันนะคะว่าเราสามารถใช้ Free Camera นะคะบินขึ้นไปสูงจาก map ได้ขนาดไหนนะคะคือตอนนี้นะพี่นิวพยายามที่จะแบบว่าใช้กล้องเราเนี่ย เอ่อขยายดูนะคะว่ามันสามารถมองทั่ว map ได้ขนาดไหนนะ อันนี้เราก็แบบว่าใช้กล้องขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าเรากำลังใช้โดรนนะคะตอนนี้มันก็ยังขึ้นได้อยู่นะทุกคนนะดูดิ ยังขึ้นได้อีกนะคะเนี่ยโอ้โห ว้าวจะบอกว่าเห็นทั่วเลยนะคะเห็นแบบทั้ง map เลยทุกคน <laughs> เห็นแบบ Brookhaven ทั้ง map เลยอะเนี่ย ตอนนี้ก็ยังขึ้นได้อยู่นะคะสรุปเลยนะคะว่ากล้องเรานะสามารถขึ้นมาได้สูงขนาดนี้เลยอะเอ้ยเป็นอะไรที่แจ่มมาก อ๋อ บอกว่าตอนลงใช้เวลาไม่นานนะนี่ ถ้าเกิดเราซูมเข้าไป เฮ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ทุกคนไม่ใช่แล้ว เราซูมได้ นี่ใช้เมาส์ในการซูมนะคะ ซูมเมืองนะคะทุกคน คือจะบอกว่าตอนเนี้ยกล้องเราอะอยู่ด้านบนนะ แบบด้านบนเลยอะซูมนะคะ <laughs> ใช้กล้องซูมเมือง ทุกคนจะสังเกตว่ามันคือการซูมนะ ซูมลงไปอะโอ้ my god จะบอกว่ากล้องนี้มันดีมากเลยนะ เดี๋ยวลองซูมไปที่ทะเลดิ อ่าเห็นเรือนะคะโห ซูมแบบว่าโอเคมาก เฮ้ยจะบอกว่าอันนี้ดีมากเลยนะคะกับ Free Camera นะทุกคนนะ แต่แอบเสียดายนะที่ว่ามันนะคะยังใช้ได้แค่เซิร์ฟ วี ไอ พี นะ ถ้าเกิดเราไปใช้ในเซิร์ฟธรรมดา มันก็คงจะดีนะ ต่อไปนะจะพามาดู map นี้นะคะ ก็เป็น map เกี่ยวกับ Brookhaven เหมือนเดิม แต่ว่าเป็น map Brookhaven ที่มีรางรถไฟนะคะ ถ้า map จริงเนี่ย รถไฟจะอยู่ใต้ดินใช่ปะแต่ว่านะอยู่บนดิน มาดูกันนะคะว่ามันจะแปลกแค่ไหนไปดูกัน ก็อย่างที่บอกนะคะว่าใน map นี้เนี่ยมันก็จะมีเหมือนเป็นนี่ค่ะ เออรถไฟใช่ปะนี่มีรางรถไฟอยู่บนดินแบบนี้เลย แอบเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันให้เราแบบว่าเอ่อ teleport ไปที่สถานีรถรางเหรอฟึบลองดูนะคะ ว่ามันจะไปไหมอ่ะมาแล้วนะคะ เนี่ยเหรอคืออะไรก็ไม่รู้ อุ๊ย มาแล้วทุกคน แล้วเรายังไงเนี่ยต้องขับเองไหมอะเดี๋ยวบอกนะว่าต้องขับเอง อุ๊ย ขับเองเลยนะคะเอาลองดูนะอ่าตอนนี้นะพี่นิวก็ทำการขับรถรางนะคะ เขาเรียกว่ารถรางอะทุกคนนะ เพราะว่ามันมีรางไง สุดยอดเลยทุกคน Brookhaven นะคะ มีรถรางอยู่บนดินแล้ว โอ้โห เฮ้ยถ้าเกิดมีแบบนี้ เวลาเราเดินทางไปไหนเนี่ย มันก็ดูแบบสะดวกสบายเลยนะคะเนี่ย นี่จะสังเกตว่ามันมีรางแบบทั่วแมปจริงๆนะ อ่า แล้วก็มีกลางวันก็ เอ้า เอ้า เดี๋ยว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 รถ รถตกราง <laughs> รถไฟพี่นิวตกรางไปแล้วอะทำยังไงอะเดี๋ยวจะหันหัวกลับได้ไหม ยังไงทุกคนนะ เอ้า หายไปแล้วด้วย พอกด delete ปุ๊บ รถไฟหายไปเลยนะคะ เดี๋ยวนะอะไรอะมีตั๋วขายด้วยเหรอ เดี๋ยวลองกดดิ นี่ไง เอ้า เดี๋ยว ทุกคน พอจะหยิบตั๋วนะคะ มือนะคะ มือเข้าไปคาในนี้เลย เอายังไงเนี่ย เดี๋ยว <laughs> แป๊บนึงนะ เอ้า เดี๋ยวตก map ไปเลย ตั๋วอะไรเนี่ยยี่สิบนาที เอ้า ตอนนี้คือตก map ไปแล้วนะคะ แล้วทำยังไงอะเอ้าล่วงเอาตายเลย ก็ละค่ะทุกคนจะบอกว่านะคะ วันนี้พี่นิวก็ได้พาทุกคนเนี่ยได้เข้ามารู้จักแล้วก็อัปเดตนะ Free Camera ใน map Brookhaven เซิร์ฟ วี ไอ พี ถ้าเกิดใครมีเซิร์ฟ วี ไอ พี นะคะ ก็ทดลองดูได้นะ แต่ไม่แน่ใจนะว่าในอนาคตเนี่ยเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยจะมี Free Camera หรือเปล่า จะบอกว่ามันเป็นอะไรที่จึ้งใจมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่ามี Free Camera เนี่ย แล้วก็ได้พาทุกคนนะคะเข้ามาดูกันว่าถ้าเกิด Brookhaven เนี่ยเอ่อมีรถรางนะคะอยู่ตามท้องถนนเนี่ยมันจะดูแปลกตาขนาดไหน ก็เป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ครั้งหน้าจะพาไปดูอะไรแปลกๆใน Brookhaven อีกก็คอยติดตามมาดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆแล้วตกลงเรากดซื้อตั๋วได้ไหมเนี่ย อะลองดูนะ จะเป็นเหมือนเดิมปะเนี่ย โอเคเหมือนเดิมเลยนะทุกคนนะเนี่ยกดซื้อตั๋วปุ๊บนะคะนี่มือเข้าไปติดในตู้ตลอดเลยอะ่ะไม่โอเคและไม่เลิศเลยอ่ะลองกดอีกรอบหนึ่งฟึบนั่นแหละค่ะทุกคนตกแมปเหมือนเดิมนะคะนี่ค้างเติงเอากลายเป็นว่าตอนนี้เราลอยขึ้นมาได้เลยนะคะเนี่ยสาบานเถอะเอาดีดิโอ้โห
Then I became a man, lost sight of who I am.